แม่เฮ้ยเท่แล้วกูนี่ อยากขโมยจริง
มันจะเข้าโกลจริงป่ะเนี่ย
เข้า
เข้าปะ
ต้องดูว่ามันออก
ไม่น่าออกมั้ง
ตัวมันก็อยู่เซ็นเตอร์ตรงนั้นที่เดิม
นี่เซ็นเตอร์อยู่นี่
จะทำให้โทนี่จะทำให้งาน
ถอยไหม
ได้ยินหูไม่หนวก
หมดปะ อ้าว โอ้โหเข้าโกลจริงด้วย
มีระเบียบก็แหก กฎหมายก็ไม่ต้องเคารพกัน
เชียร์พร้อม เชียร์พร้อม ขึ้นมือขึ้นมือพร้อมสามสี่ มัด รีบพร้อม รีบพร้อม ขึ้นมือระวังระวังนับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มาสวนสุนันทา
สวนสุนันทา
ใกล้ๆ พี่ออกมาแล้วใช่ไหม
อ้อมอ้อมเข้าไปอีกอ้อม เอาเลยเดินเดินเดิน เดินเลยเดินเลย เอาเอาเข้ามา ห้าหกเจ็ดแปด